Hi lady and gentlemen こんにちはこんにちは 안녕하세요 สวัสดีครับพบกับช่องของ PPAG Channel ไม่ใช่นะ <laughs> PPAG Official กันอีกแล้วนะครับ ก็มาในเกมBlack Clover Mobile นะครับ อันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ กิจกรรม ของซีซั่น3นะครับ ของรางวัลโอ้โห สุดยอดเลยครับ ก็ มีตีบอสนะครับ มี basic normal แล้วก็ challenge challenge ต้องได้หอยประมาณ 900 นะครับ ตีสะสมไม่ได้หอยสิ3แฉกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บัตร skill นะครับ เสริมนะครับ อันนี้ก็คือ เกาะนะครับ เกาะบวก 5% นะครับ เมื่อเราโดน debuff นะครับ ที่โดนโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามมานะครับ 20% นะครับ อัตรา 20% จะทำให้ ติดยั่วยุนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็เป็นSR นะครับ เมื่อกี้ SSR นะครับ อันนี้ก็เป็น Strawberry Boom ครับ อันนี้เมื่อ ติดคินะครับ อัตราการเกิด 30% ให้ตัวเองก็คือ จะเพิ่ม พลังป้องกัน 30% 2 เทิร์นนะครับ เพิ่มบัฟนะครับ ส่วนอาวุธก็โหดนะครับ ถ้า 2 เซตนะครับ อาวุธนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ชุดนี้เป็นชุดใหม่นะครับ ชุดเซตใหม่นะครับ เป็นชุด อาณาจักรเทพนะครับ เทพสมุทร เทพสมุทรใต้พิภพนะครับ ชุดเทพสมุทรใต้พิภพนะครับ ชุดท่านเทพใต้สมุทร ประมาณนั้นนะครับ ก็ 2 เซตนะครับ จะได้รับ ฮิวเพิ่มขึ้น 40% นะครับ ส่วน 4 เซตก็จะ เพิ่มฮิวได้เพิ่มปริมาณฮิวได้อีก 10% นะครับ ส่วนมีอะไรแตกต่างจาก ครั้งที่แล้วนะครับที่ยังไม่อัปเดตนะครับ ก็ มีอันนี้เพิ่มเข้ามาครับ นี่ครับ arena นะครับ ชุดไฟที่ร่องรอยนะครับ ชุดเซตนี้นะครับ เข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันจะสามารถผลิตได้นะครับ ตีบอสแล้วเก็บเหรียญมา ซื้อนะครับ แต่อันนี้สามารถแลกได้จาก arena เลยนะครับ เหรียญ arena เลย อันนี้ก็จะบอกคือ เพิ่มแรงโจมตี2เซตนะเพิ่มแรงโจมตีสะท้อนกลับ 4% นะครับ แล้วก็เมื่อเลือดต่ำกว่า 50% นะครับ จะมี barrier นะครับ barrier ก็คือ ของพลังทั้งหมด พลังเลือดทั้งหมด HP ของเราทั้งหมดนะครับ 15% นะครับ 2 turn นะครับ แล้วก็ ช่วงที่มี barrier นะครับ จะได้รับ damage ปริมาณ damage น้อยลง 10% นะครับ ใช้ได้ 1 ครั้งต่อ turn เท่านั้นนะครับ ในการต่อสู้นะครับ ก็ไม่ให้เสียเวลาครับ ไปเปิดกันนะครับ ได้2 roll ไม่ได้ตัวใหม่ไหมนะครับ ไปกันครับ ถ้าได้ก็ดีนะครับ ได้ก็ โอ้โห เปิดมา roll แรก เกลือจัด แลบลิ้น อ้ายะ มาเถอะนะ ขนาดดวงซวยแล้ว ก็ยังมีความซวยในความซวยนะครับ ไม่ใช่ อ่ะ อย่าบอกนะ เกลือจริง ข้ามเลยครับ โอ้โห โลที่2ครับ ไปกันครับ ขอเถอะลูก ขอนะ จงมา ซีซั่น3ตึงอีกแล้ว จะเกลือไปไหนเนี่ย ต่อไปครับมาอธิบายตัวละครซีซั่น3ดีไหมนะ ครับงั้นก็เลือกมาเลยนะครับ วาเนสซ่านะครับ เป็นสาย Attack นะครับ Attacker นะครับ เมื่ออวตาร2ดาวนะครับ ตา2ดาวนะครับ ก็ เมื่อ เกราะนะครับมากกว่า 205 ขึ้นไปนะครับ จะทำให้ตัวเองมี damage เพิ่มขึ้น ปริมาณ damage นะครับ ใส่ศัตรูเพิ่มขึ้น 3% นะครับถ้ามีเกราะ 270 ขึ้นไปนะครับ damage ใส่ศัตรูปริมาณ damage ใส่ศัตรูจะ 5% นะครับแต่ถ้ามีเกราะ 310 ขึ้นไปนะครับจะมี damage ใส่ศัตรู 10% โอ้โหสุดนี้ แล้วเมื่อ เลื่อนขั้นเป็น LR นะครับ เมื่อเริ่ม turn นะครับ ความเร็ว ของฝ่ายเราที่น้อยที่สุดนะครับ จะได้รับ ผู้คุ้มครองนะครับ ได้รับ buff ผู้คุ้มครองนะครับ ต่อหนึ่งใช้ได้1ครั้งต่อ1 turn เท่านั้นนะครับ มาดู skill ที่1กันนะครับก็คือ ท่าไม้ตายคือท่าคือชื่อท่านะครับด้ายแดงนะครับ จะทำให้ศัตรูเลือดออกนะครับ2 turn นะครับ ท่าที่2นะครับ สุมัส แห่งความรักนะครับ ท่า ก็ จะมอบ ผู้คุ้มครองแห่งการโชคดีนะครับจะมอบ buff ผู้คุ้มครองแห่งการโชคดีกับตัวเอง2 turn นะครับ buff นี้คืออะไรนะครับก็คือขวามือมาดูข้างบนนะครับ เวลา ศัตรูโจมตีมานะครับ ถ้าเกราะ เกิดขึ้นครับ เกราะในที่นี้คืออะไรถ้ามีบล็อกเกิดขึ้นนะครับบล็อกเกิดขึ้นนะครับจะทำให้เลือดตัวเองเพิ่มขึ้น 8% นะครับของพลัง HP ทั้งหมดนะครับ มาดูท่าไม้ตายครับ ได้แห่งสายใยที่ผูกพันหรือสายใยที่สัญญาแล้ว ก็ เป็น skill ที่จะมอบ buff ให้ไม่ใช่ buff สิเป็น debuff นะครับให้ศัตรูนะครับ 50% นะอัตราการเกิด 50% 2 turn ก็คือห้ามใช้ skill นะครับ เป็นเวลา2 turn โน้สุดยอดนะครับ มาดู Combo skill บ้างนะครับ ก็ เมื่อฝ่ายศัตรูนะครับมี debuff อยู่นะครับ หลังจากที่เราตีโจมตีนะครับ จะเพิ่มปริมาณ damage 30% ให้ตัวเองนะครับ มาดูตัวที่2อันนี้ครับแอสตานะครับ แอสตา SSR นะครับ เป็น Defender นะครับ อันนี้เมื่ออวตาร2ดาวนะครับ จะมอบ ยั่วยุนะครับ เพิ่มอีก 1 อันนะครับ แล้วก็ได้รับ damage ลดลงปริมาณ damage ลดลง 3% นะครับ มาดูเมื่อเลื่อนขั้นเป็น LR นะครับ เมื่อเริ่ม turn นะครับ จะ มอบ อ๋อไม่ใช่จะมอบ ถ้าสมมุติว่าฝ่ายเรานะครับติด debuff นะครับ สามารถลบล้าง debuff ได้ทั้งหมดนะครับ อาการทุกอย่างเลยนะครับ skill แรกนะครับ ถ้าตวัดทรายนะครับ ก็ เมื่อโจมตีนะครับ ก็จะลบ buff ของฝ่ายศัตรูนะครับ อัตราการเกิด 60% นะครับ ท่าที่2นะครับ ท่าผ่า แตงโมนะครับ ก็ ถ้าสมมติว่าฝ่ายเรานะครับมี debuff นะครับ ก็จะเป็นการโยน debuff ของเพื่อนมาให้เราเองนะครับ แล้วก็ โยนมาให้ตัวเองปั๊บตัวเองก็ถ้ามี debuff ก็จะลบล้างทั้งหมดนะครับ มาดู ulti บ้างครับ โอ้ ท่าขี่คลื่นนะครับ ศัตรูที่ถูกเลือกนะครับ อัตราการเกิด 80% ที่จะยั่วยุนะครับ เป็นเวลา2 turn นะครับ อันนี้ก็ จะมอบ buff ยั่วยุ ให้ศัตรูทั้งหมดนะครับ อัตราการเกิด 25% นะครับ2 turn มาดู combo skill บ้างนะครับ ก็ ใส่ damage ศัตรูตัวหนึ่งนะครับ มอบ Debuff หมดสตินะครับให้ศัตรู มีอัตราการเกิด 55% 1 turn นะครับ ไปดูตัวท้ายครับ อันนี้น่าจะเป็น heal ป่ะ โอ้ heal จริงๆด้วยครับ healer นะครับ ชามี่นะครับ SSR ชามี่นะครับ ถ้าเป็นอวตาร2ดาวนะครับเมื่อจบ turn ของฝั่งเรานะครับ ตัวละคร ที่ เลือดน้อยที่สุดนะครับจะเพิ่มเลือด 3% ของHP ทั้งหมดนะครับ อันนี้เมื่อเลือกเป็น LR นะครับก็จะเพิ่ม HP สูงสุด 10% นะครับ มาดู skill แรกเหมือนกันครับ skill แรก โอ้ท่าควันแสง ก็ จะมอบ เลือด 6% เพิ่มเลือด 6% ของ HP ทั้งหมด HP สูงสุดนะครับ ให้เพื่อนที่ เลือดน้อยที่สุดนะครับ2 turn นะครับ มาดู skill ที่2นะครับโอ้ท่า น้ำแข็งใสนะ ก็ เวลา เพื่อนโดน เรียกว่าไงล่ะ damage ต่อเนื่องอย่างเช่น อย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่น เลือดออกนะครับเลือดออกหรือไฟนะครับหรือพิษนะครับก็สามารถ ลบล้างได้นะครับแล้ว ก็จะเพิ่มเลือด ต่อเนื่องนะครับ2 turn นะครับให้เพื่อน เพิ่มเลือดก็คือ 4.5% อะไรเนี่ย 4.5% ของHP สูงสุดนะครับ HP มาดู skill ulti บ้างนะครับ ถ้าไม่ตายนะครับ โอ้ ถ้า ปาร์ตี้บาร์บีคิว <laughs> ก็ เหมือนเดิมครับก็จะเพิ่มเลือดต่อเนื่องให้ เพื่อนในทีมทั้งหมดนะครับ2 turn นะครับ 10% ของHP สูงสุดนะครับ แล้วก็มอบ buff พลังป้องกันนะครับเพิ่มพลังป้องกัน2 turn ให้ ฝ่ายเราทั้งหมดนะครับแล้วก็ มีอันนึงครับมอบHP นะครับ HP ในการใช้ท่าไม้ตายนะครับให้กับ เพื่อนของเราทั้งหมดนะครับ แต่อัตราการติดนะครับ 45% นะครับ มาดู skill combo บ้างครับ ก็ จะมอบ เพิ่มโจมเวทนะครับเลเวล5นะครับ ให้ partner ที่โจมตีนะครับ ให้เพื่อนที่โจมตีนะครับ แล้วก็มีอัตรา 50% นะครับ ที่จะเพิ่ม HP 1 อันให้กับ partner นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เป็น healer ตัวไหนดีนะแอสตาก็ดีนะครับ ดีทุกตัวเลยทำไงดีเนี่ย เราขาด healer ครับ ก็ คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามก็ขอให้โชคดีทั้งวันเลยครับ ก็ขอฝาก ช่องไว้ด้วยนะครับ PPAG Official บ๊ายบาย